สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้พบกับเจ๊แดง ในรายการ สรุปหวย ในงวดวันที่ สามสิบธันวาสองห้าหกสี่เนาะค่ะ สรุปหวย หวยหวยดับพ่อพ่อเนี่ยยังบ่ทันมาค่ะ ขอเพิ่นหรือเพิ่นอาจสิบ่ให้จังใด ขอไปอยู่เงียบๆอยู่คันเพิ่นได้คันเพิ่นสิให้เพิ่นก็ส่งมาดอกค่ะเนาะ หวยพ่อพรเพิ่นดับบ่อยู่เพิ่นก็อาจสิบ่อยากให้มั้งแต่ดับหลายตัวจะได้เกิดเนาะ ท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงสิได้สรุปหวยในงวดวันที่สามสิบนี้เนาะค่ะเนาะใครสนใจครีมสบู่ก็ทักมามีโปรลดราคาอยู่นะตอนนี้เนาะค่ะเนาะสนใจกาแฟก็ทักมาค่ะมีกาแฟเพื่อสุขภาพเพื่อความสวยความงามแล้วก็มี เอ่อ กาแฟเพื่อความสวยความงามเนาะค่ะเจ๊แดงก็กินทุกมื้อเนาะนี่ก็สิได้กินสามารถส่งกับน้ำเปล่าได้ค่ะแล้วก็สั่งกับใครก็ได้เดือนสกาวแล้วมดแล้วก็เจ๊แดงได้มีคอลลาเจนเนาะค่ะเนาะมีคอลลาเจน คอลลาเจนเพื่อความสวยความงามสนใจก็ทักมาเนาะค่ะคนที่รักสวยรักงามนะคะ ไปสรุปหวยกันเนาะวันนี้เนาะสนใจกับเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอเด้อค่ะเด้อแอดจะเก็บเบอร์ลงเครื่องทักไลน์มาเลย มันมันก็เบิดแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็คิดว่าเบิดแล้วล่ะแต่ยังบ่เบิดถ้าบ่เบิดก็สิลงคลิปให้ดอกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาไปดูกันเลยว่ามีใครบ้างตัวไหนบ้างคนที่รอคอยก็มาเยอะค่ะ ปู ปูโกสุมเจ๊แดง ปูท่องมาใหม่ค่ะปูโกสุมเจ๊แดงบ่ได้เมม เมมเบอร์ปูไว้นะเลขเพิ่นเข้าแม่แปดสามแม่งวดก่อนนี่ข้างล่างวิ่งสามหกสามแปดสามเก้าสามสองสามตรงตรงมีสี่สุดหนึ่งเนาะค่ะเสียดายปูโทรมาใหม่เด้อค่ะเด้อ เบอร์โทรเจ๊แดงหาเบิดทุกเครื่องแล้วบ่มีเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งหวยกันดีกว่าเนาะค่ะ คนที่ คนที่บ่ได้เบิ่งในแต่ละคลิปก็รอเบิ่งสรุปเอาเทื่อเดียวเนาะค่ะเนาะ ก็ก็เลย มีคนดูอยู่ หรือเบิ่งไปแล้วท่านอาจจะลืม เจ๊แดงหาก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะแม่สารคามเพิ่นก็ให้มาตัวนี้เนาะ ใส่จับคู่เลย ความที่เพิ่นมักที่แรกน่ะสี่เก้าจับไปเลยสี่เก้าข้างบนแน่นอนเพิ่นว่าน่ะ สี่เก้า สี่แปด สี่ศูนย์อ๋อมีอยู่คือกันห้าเก้า ห้าแปด ห้าศูนย์เพิ่นให้จับจังซี่เนาะ แต่ว่าเพิ่นให้จับมาสี่เก้า เก้าสี่ แปดสี่ สี่แปดตัวเด่นเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ ตัวนี้สี่ตัวก็พลาดบ่ได้งวดที่แล้วมันผ่านมาแล้วงวดนี้เข้าแน่นอนเพิ่นว่าเจ๊แดงก็ได้ชอบอยู่ที่ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด ห้าเก้าเก้าห้า เจ็ดเจ็ดก็ซื้อไว้อยู่บ่หลาย มีเจ็ดสองตัว ถ้าจะเอาหาออกมันก็เหลือเจ็ดเก้าอย่างเดียว เก้าเจ็ดแน่นอน เจ็ดเก้าแน่นอนค่ะ นะ ที่มันเคยออกนะ แล้วก็นี่ที่จับคู่ให้ค่ะ เจ็ดห้าเจ๊แดงบ่มักเลยบ่ได้เอา เอานิดเดียวมั้ง คิดว่านะ แล้วก็เพิ่นย้ำมาค่ะ อ๋อเบอร์ธนาคารเพิ่นเด้อค่ะ ถ้าถูกเลขก็ให้มาลัยน้ำใจเพิ่น นิดๆหน่อยๆก็ยังดีเนาะค่ะเนาะ ช่วยเหลือและแบ่งปันเพิ่นก็ทำงานลำบาก <laughs> ลำบากคือกันกับเจ๊แดง เดี๋ยวเพิ่นก็สิสำบายแล้วค่ะ ถ้าเลขถูกเนาะ เพิ่นย้ำมาเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเก้าห้า แล้วก็เก้าสี่แปดสี่ เพิ่นย้ำมานะคะ เพิ่นย้ำมาแล้วนะคะ ย้ำมาแต่โดนแล้ว เออ เพิ่นย้ำมาอีกค่ะท่านผู้ชม ว่าถ้าไม่ออกเลขห้าเก้า เออ มั่นใจห้าเก้านี่ ก็ก็สิออกสามเก้าทันทีเพิ่นว่า เพิ่นย้ำมาแต่โดนแล้วค่ะ เจ๊แดงก็บ่ลงคลิปมันตัวเดียวหนึ่งเนาะ ก็บ่ได้ลงคลิป ถ้าบ่ออกเก้าห้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่ก็สามเก้าทันทีเพิ่นว่า เนี่ยนะคะ ไปต่อค่ะ ปู่สีชมพู อันนี้เลขเพิ่นฝันน่ะ เพิ่นมีความประสงค์สิอยากสร้างกุฏิค่ะท่านผู้ชม บนห้าเก้าล่างสองหกหกสอง มาที่เลขคุณกัลยาบัดนี้ ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ หลายตัวบ่ทันก็ได้เนาะ ก็มีเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกนะคะ แล้วก็สามตัว สามตัวเพิ่นมีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม ก็เจ๊แดงสิซื้อหนึ่งเจ็ดหลายตรงกับวันไอ้ลูกสาวพหัสออกวันที่สิบเจ็ด แล้วคุณกัลยาก็มีหน้านี่มีแต่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเนาะ ซึ่งงวดที่แล้วมันออกโตดนี่มันก็สิกันศูนย์สามแปดของเพิ่น น่าสิบ่ออกตรงๆ เพราะส่วนมากเพิ่นสิออกตัวกลับเบิด เพราะฉะนั้นเจ๊แดงคิดว่าเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้านี่มันสิบ่ มัน มันสิบ่ออกตรงดอก ถ้าตรงก็คือสิเป็นตัวกลับเป็นสี่เจ็ดห้าเจ็ดหรือว่าหกเจ็ดไปจั่งซั้นเนาะ เจ๊แดงก็เลยหนักไปที่หนึ่งเจ็ดนำ แล้วก็ข้างล่างเพิ่นมั่นใจว่ามาห้าค่ะ มาห้าเนาะ สูตรแรกของเพิ่นเนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชม ตัวในนี่ชัดอยู่เด้ ถ่ายรูปออกมาบ่ชัด มันเป็นบ่คมชัดเถอะเนาะ เมจิกน้อยค่ะ บ่แม่นเมจิกใหญ่เนาะ นี่เซียนส่องดาวส่องดาวบ่เคยพลาดนะ เจ๊แดงพลาดได้จั่งใดโอ้ อ๋อเจ๊แดง เจ๊แดงเบิ่งเจ้าของว่า คือมีเลขซุมนี้ เจ๊แดงรู้แล้วว่าซื้อนำ ซื้อตัวนี้ซื้อซื้อเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดสอง ซื้อไว้หลาย อยู่คือกัน มาเบิ่งบิลเจ้าของเอ้า ได้ซื้อตัวนี้ไว้จะได้จั่งใดว่าซั้น ที่แท้มันหวยเซียน ตัวตัวกันเพิ่นเนาะก็หกห้าเจ็ดเก้าแล้วก็หนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ อ๋อเจ๊แดงใส่หนึ่งเจ็ดด้วยนำ นี่ค่ะสอง เจ๊แดงซื้อไว้เบิดแล้วนี่ เลขชุดเซียนหนองคายตรงเจ็ดห้าตรงกันกับแม่สารคาม เจ็ดเก้าก็ตรงกับแม่สารคาม แต่ว่าเพิ่นความจะมาน่าสิเจ็ดสองเพิ่นว่าเจ็ดสองเจ็ดห้าแน่นอน เนาะขีดเส้นใต้ไว้นี่เนาะ บัดนี้ก็มา ข้างล่างค่ะ ข้างล่างห้าสามตัวเพิ่นมัก มีหกสอง มันก็เลขสวยงามเด้ค่ะห้าสองก็มาหลายเจ้าหกสองก็มาหลายเจ้าอยู่เนาะค่ะเนาะ หวย เซียนสองดาวน่าจับตามอง อ๋อนี่เบอร์ธนาคารเพิ่น ผู้ใดถูกก็ให้มาลัยน้ำใจเพิ่นเนาะค่ะเนาะ คนก็ถามแต่งวดก่อนนี่แหละเจ๊แดงก็เลยเอาลงมา ธนาคาร ธกสเนาะค่ะศูนย์สองศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดหกเก้าสองแปดเนาะ หวยพ่อใหญ่เที่ยงงวดถูกบ่นำเสนอ งวดนี้สิถูกบ่ เนาะค่ะ หวยพ่อใหญ่เที่ยงงวดก่อนเพิ่นให้สามห้าตรงๆเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมนะ สามห้าตรงๆเลย นะคะ งวดนี้เพิ่นก็ให้ตัวนี้ สี่สองห้าสองสี่สองเลขพหัสสี่หนึ่งระวังสี่หนึ่ง เด่นสองข้างล่าง ห้าสองก็มาหลายเจ้าน่าจับตามอง แล้วก็ แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง นะจับคู่หนึ่งแปด แปดหนึ่งเก้าหนึ่งเลขสามตัวนี่อันนี้คือตัวเด่นค่ะเก้าแปดหนึ่ง แปดหนึ่งคือตัวเด่น ฝั่งทางนี้คือตัวรองเนาะค่ะเนาะ มาหวยช่างพระเอกของเราอีกช่องทางหนึ่งเนาะค่ะเนาะ หวยช่าง ถูกทุกงวดค่ะ ถูกทุกงวดเลย มีพลาดอยู่งวดหนึ่งเจ๊แดงเลยบ่เอามาลงรอบที่สอง ก็ออกตรงตรงสามแปดอยู่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ งวดหกหนึ่งก็ออกอยู่ตรงนี้งวดแปดสามออกอยู่ตรงนี้ นะ ต่อจากนั้นเจ๊แดงก็จำบ่ได้ออกออกหลายเที่ยอยู่เด้สามห้าก็ออกสามห้าก็ออกอยู่ตัวแรกเลยสามแปดงวดรอบที่ปูนก็ออกอยู่ตัวแรกเลย นะ หกหนึ่งงวดก่อนคนเป็นตาขี้เดียดคนบ่ซื้อเลยเดะมันบ่มีบ่ใครมีไผถูกเลย ของเพิ่นก็ถูกเนาะค่ะอยู่ตรงนี้ แปดสามอยู่ตรงนี้เจ๊แดงถึงได้ว่า แปดเป็นหยังยังมักแปดสามมันตรงกันทุกเจ้าเลย ตรงกันหลายหม่อง มีความมั่นใจที่ตรงกันหลายหม่องนี่สองห้ารู้สึกว่าจะตรงกันหลายเด้อ มาสังเกตดูแล้วเนาะ ที่ตัวเด่นเด่นเพิ่นขีดไว้บ่บ่แม่นค่ะเจ๊แดงขีดไว้ตัวเจ๊แดง ที่ว่าน่าซื้อน่ะตัวนี้บ่น่าซื้อตัวเดียว <laughs> เนาะแต่ว่าตัวนี้ก็บ่ได้ซื้อมั้งเจ๊แดงคิดว่าบ่ได้ซื้อแล้ว คิดว่าเลขสิบ่มาสามเอาตัวบ่มักนี่มันสิออกนะ มันมันตรงเลขดังเบิดทุกตัวแม่ค่ะงวดนี้เจ็ดเก้าก็ตรงเนาะเก้าสี่ก็ตรง เจ็ดสามก็ตรงหนึ่งเก้าก็ตรง ห้าแปดก็ตรงหกสี่ก็ตรงห้าหกก็ตรง สองหกเบาๆเก้าหกก็หลาย แต่ว่าที่เด่นเด่น เก้าสี่หกสี่ห้าแปดห้าหกเจ็ดเก้าห้าเก้า เจ็ดสามนี่คือตัวเด่น เพิ่นบ่ได้ลอกเลียนไผเบิดเด้อค่ะนี่ท่านผู้ชมบ่ได้เอาเลขดังเลขเด่นมาเด้อค่ะ สูตรของเพิ่นนี่ ไม่ได้คัดเลขดังเลขเด็ดมานะ เอาอันนี้อันนี้เบอร์โทรเพิ่นโอ้บ่แม่นเบอร์ธนาคารเพิ่น นี่ค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้คนถามหลายๆเขาเจ้าอยากให้ มาลัยน้ำใจเนาะ ศูนย์หนึ่งสองหกสี่แปดศูนย์เก้าศูนย์หกห้าเก้าธกสเนาะค่ะ นี่ค่ะ เที่ยงงวดนี้แคปหน้าจอไว้เลยค่ะท่านผู้ชม มาที่หวยสาวลับแลเอาเบอร์โทรสั่งสั่งอันนั้นเพิ่น สั่งอัน แคลเซียมไหม แคลเซียม เขาเจ้าก็สั่งมาให้เจ๊แดง นี่ค่ะแคลเซียมตัวนี้ แก้ปวดที่ว่าเจ๊แดงบอกว่า เซาปวดไหมแคลเซียมแก้ปวดบำรุงกระดูกเรา ดีได้ผล ผู้ใดเจ็บอัน เจ็บอันนั้นไหม เจ็บโรคเกาต์ค่ะท่านผู้ชมเจ็บโรคเกาต์ขอโทษขออภัย แต่เช้าอยู่เจ๊แดงค่ะ บ่สะดวกในการเว้าปานใด ยังบ่ทันฟางนอน ยังบ่ทันได้ส่วงนอนบ่ทันได้ส่วง <coughs> เอา ไอ้ งวดก่อนเพิ่นก็ให้แปดสามเนาะสามแปดเนาะ วิ่งบน บนล่างบ่ วิ่งบนสี่ สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่ง ซึ่งมันก็ หาซื้อไม่ได้เนาะค่ะเนาะ มาที่เซียนหนองคายเซียนคนเดิมเนาะค่ะนะ วันนี้เพิ่นก็ให้วิ่งสองกับสามนะคะ หวยในตารางจะถูกทุกงวดแต่ว่างวดนั่นสองห้าแปดน่ะบ่บ่ถูกมั้ง เนาะ แต่ว่ามาให้ย้อนหลังก็มีสองห้าแปดนำคือกัน ไม่ไม่ บ่ถูกมาสองงวดแล้วค่ะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้หวังว่าก็สิถูกแต่ว่าหวยบ่คือไผค่ะมีคือคนอื่นค่ะคือแปดห้า แต่สองห้านี่ล่ะเริ่มเริ่มมาหลายคนหลายเจ้าอยู่คือกัน นะคะเป็นแนวทาง สูตรสามตัวค่ะ แปดสองห้าแปดสองสาม ห้าหนึ่งสามนี่ล่ะเพิ่นให้บ่คือหมู่เนาะค่ะเนาะ อาจสิถูกก็ได้นะ มาที่หวยพ่อพรค่ะ หวยพ่อพรไม่ได้ตามใครสูตรของเพิ่นมีหลายสูตรเป็นร้อยสูตรเนาะค่ะ เพิ่นคัดแต่ละสูตรมาเลยค่ะแต่ละสูตรมันเด่นตัวไหนมาตัวไหนเพิ่นจะคัดมาใส่กันเลยค่ะ สามนี่สิมาแรงเก้ามาแรงเพิ่นก็จับมาใส่กัน สามเก้าแน่นอนสามหลักสิบเนาะเก้าหลักหน่วย สามเจ็ดเก้านี่มาแรงที่สุดเพิ่นถึงจับให้เลยเจ็ดสามเก้าค่ะตัวเด่นเนาะ ซึ่งก็หาซื้อยากลำบากเหลือเกิน หกสามเก้าห้าสามเก้านะคะ สามเก้าตัวเดียว แล้วก็ข้างล่าง ข้างล่างก็ตรงกับเลขเด็ดเลขดังโอ้ เพิ่น มาหากับเก้ากับสี่กับเจ็ดเนาะ ก็จับ ห้าสี่ห้าเจ็ดเก้าสี่เก้าเจ็ดเนาะค่ะ ก็ห้าสี่ เก้าสี่ห้าเจ็ดเก้าเจ็ดเนาะค่ะเพิ่นจับคู่ให้ตัวรองก็คือสี่เก้าเนาะ สี่เก้าเป็นตัวรองเป็นหวยเด็ดหวยดังแต่เป็นตัวรองอยู่ แล้วก็หลายเจ้าก็ดับสี่เก้าคุณสาวลับแลน่ะดับสี่เก้า เก้าสี่นะคะ ดับล่างซะด้วยนะ มาปูสีชมพูค่ะ หวยสูตรเพิ่นว่าหวยสูตรเพิ่น เอ่อคนคอมเมนต์ว่าหวยไอ้ตาทองสุกว่าเจ๊แดงก็บ่ได้รู้ได้เห็นเนาะก็บ่ได้ ไปเบิ่งผู้ใดตามผู้ใดเนาะค่ะ เพิ่นโทรมาให้จั่งซี้เจ๊แดงก็ ลงให้ตามนี้เนาะค่ะเพิ่นก็ว่าเป็นหวยสูตรเพิ่น หกห้าเก้าบนอย่างเดียว อ๋อความสอบความสอบมั้งเนาะ นะแต่ว่าสูตรเพิ่นว่าเพิ่นได้จั่งซี้ บนล่างกลับด้วย เลขฝันเพิ่นห้าเก้าหกสอง สองหกเนาะค่ะเนาะ ปู ปูไม่ใช่อ๋อเพิ่นอยากสร้างศาลานะคะ เพิ่นอยากสร้างกุฏิอยู่กุฏิเพิ่นร้างเพิ่นเพ เนาะค่ะเสาสิล้มแล้วเพิ่นว่านะลมพัด แสดงว่าถูกเลขหลายๆก็พอไปเฮ็ดไปสร้างอยู่เนาะ เพื่อผู้ถูกนะคะ เพื่อผู้ถูกเลขผู้บ่ถูกก็อยากทำบุญนำเพิ่นก็แคปหน้าจอไว้ค่ะ ศูนย์สองศูนย์ศูนย์สาม ทำบุญเล็กๆน้อยๆเนาะ ทำบุญผู้ละห้าบาทสิบบาทผู้ละร้อยสองร้อยหลายคนก็หลายได้ เพื่อเพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างนะคะ บำรุงวัดวาศาสนาเฮาไว้ล่ะ ถ้าไม่มีวัดก็ไปไม่ได้ ไม่ไม่มีโรงเรียนก็ไปไม่ได้ สังคมเฮาต้องอาศัยโรงเรียน โรงเรียนพึ่งวัดโรงเรียน บ้านทิ้งกันบ่ได้สามอย่างนี้เนาะค่ะเนาะ ต้องกอดคอกันไปขาดบ้านหนึ่งบ่มีวัดก็ต้องให้มีเดะ บ้านบ่มีโรงเรียนก็ต้องให้มีเนาะค่ะ พึ่งพาอาศัยกันไว้ บ้านวัดโรงเรียน สูตรดับคุณสงวนเอาไม่วันนี้ไม่เอาดับด้วยค่ะ เลขอายุผู้วายชนม์เนาะค่ะเนาะ ผู้พี่อายุเจ็ดสิบแปด ผู้น้องอายุเจ็ดสิบญาติเจ๊แดงทั้งสองคนน่ะ เพิ่นเสียชีวิตไล่เลี่ยกันในในวันไล่เลี่ยกันเนาะค่ะเนาะ เลขที่ผู้พี่เขียนให้เอ้ยเลขฝาโลงเพิ่นหกเจ็ดหกเลขที่เพิ่นเข้าร่างไอ้หลานน่ะ บอกหกเจ็ดเนาะค่ะ ตรงกัน เจ๊แดงก็บ่ได้ซื้อจักบาท มันบ่มีค่ะบ่มีบ่มีเนาะค่ะลอตเตอรี่ก็บ่มี แล้วก็มาโค้งสุดท้ายของคุณกัลยาค่ะงวดวันที่สามสิบค่ะ บนนะคะ โค้งสุดท้ายบนหนึ่งสี่สองสี่หกสี่ค่ะ เด่นด้วยเจ็ดหกสี่บ่โอ้บ่แม่นเจ๊แดงขีดไว้ซื่อๆเนาะค่ะเนาะอ่าเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดสองสี่เจ็ดหกสี่แปดหนึ่งสี่แปดสองสี่แปดหกสี่ข้างล่างมาสามกับห้าค่ะสามกับห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้านะคะโค้งสุดท้ายของคุณกัลยา งวดที่แล้วโค้งสุดท้ายของเพิ่นก็ถูกแปดสามเนาะค่ะเนาะนี่คือโค้งสุดท้ายแคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชม ขอให้ผู้ชมถ้าถูกหวยร่ำรวยไปนำกันนะคะ วันวันที่สามสิบธันวาสองห้าหกสี่ค่ะ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเนาะโค้งสุดท้ายของคุณกัลยา ท้ายสุดนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันงวดวันที่สามสิบธันวาสองห้าหกสี่ขออวยพรให้ท่านผู้ชมโชคดีปีใหม่กันทุกผู้ทุกคนอย่าเจ็บอย่าจน เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมั่งมีศรีสุขอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You, you make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You, you hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. And